ปู่แอดเจ้านอตอมาแล้ว ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ปู่แอดจนตขอเสนอ รู้รอบโลกกับปู่แอดประจำวันที่ 25 มกราคม ผู้นำทหารเมียนมาถูกยื่นฟ้องในเยอรมนี ฐานคดีก่ออาชญากรรมร้ายแรงต่อประชาชน รู้รอบโลกกับปู่แอดวันนี้นำเสนอข่าวต่างประเทศที่น่ารู้ ชาวพม่าและโรฮิงญา 16 ราย ร่วมกันฟ้องผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา ที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงต่อประชาชน โดยยื่นฟ้อง ต่ออัยการสูงสุดเยอรมนีให้ดำเนินคดีนายทหารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการก่ออาชญากรรมร้ายแรงต่อประชาชนเมียนมา เรื่องนี้ถือเป็นมิติใหม่ในการดำเนินคดีกระบวนการยุติธรรมในระดับนานาชาติ ล่าสุดสถานการณ์ในสมรภูมิยุทธการในสนามรบที่รัสเซียรุกรานยูเครนเป็นอย่างไร การสูญเสียประจำวันของกองทัพรัสเซีย สถานการณ์ล่าสุดกรณีการส่งมอบรถถัง ของพันธมิตรให้กับยูเครนล่าสุดสหรัฐกำลังจะส่ง A1M2 ให้กับยูเครน เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ นิเคอิเอเชียได้รายงานว่าจีนไม่ได้มีประชากรลดลงเป็นครั้งแรกในปีที่ผ่านมา แต่ประชากรจีนลดลงมาตั้งแต่ปี 2018 เพียงแต่ว่าจีนไม่ยอมเปิดเผยตัวเลขจริงของประชากร รายงานประชากรมากกว่าความเป็นจริงอย่างน้อยก็เป็นร้อยล้านคน จากการประเมินของหลายสถาบันทั้งในรัสเซียในฮ่องกงและญี่ปุ่นประเมินว่าประชากรจีนในทุกวันนี้มีไม่ถึงพันล้านคน และหลายสำนักคาดการณ์ว่าใน 25 ปีข้างหน้าประชากรจีนจะหดตัวลงเหลือไม่ถึง 650 ล้าน ซึ่งจะกระทบกับขนาดของเศรษฐกิจที่กำลัง ลดลงแบบนี้ แล้วรวมถึงเศรษฐกิจของประเทศที่ค้าขายกับจีน สหรัฐอาจจะประกาศการส่ง รถถังอับราฮัม ให้กับ ยูเครนในสัปดาห์นี้รายงานข่าวโดย Wall Street Journal คณะกรรมการโอลิมปิกและพาราลิมปิกแห่งสหรัฐอเมริกาประกาศรับรองมวยไทยเป็นกีฬาระดับสากล รอลุ้นว่าจะบรรจุในโอลิมปิก 2028 ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพหรือไม่ เรื่องราวของชาวเมียนมา 16 คน ที่ไปฟ้อง ผู้นำรัฐบาลทหารของพม่า ไปฟ้องที่ศาลเยอรมนี เป็นข่าวไปใหญ่โตเมื่อวานนี้ สำนักข่าวใหญ่ๆทั่วโลกต่างนำเสนอไม่ว่าจะเป็น AP ไม่ว่าจะเป็น The Guardian เรื่องราวนี้กลายเป็นมิติใหม่ของการดำเนินคดี เผด็จการในประเทศ ซึ่งโดยปกติแล้ว ไม่สามารถดำเนินการได้แต่นี่เป็น พรมแดนใหม่ของการดำเนินคดีอาญาต่อ รัฐบาลทหาร ข่าวดังกล่าว Workpoint Today ได้รวบรวมและแปลมาว่า ทำไมคนเมียนมาไปฟ้องทหารประเทศตัวเองที่เยอรมนี คุยกับ Fortify Rights หน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังการฟ้อง Workpoint Today นำเสนอข่าวนี้เมื่อวันที่ 24 มกราคม ชาวเมียนมา 16 รายยื่นฟ้องให้อัยการเยอรมัน ฟ้องทหารประเทศตนเองฐานกระทำทารุณโหดร้ายขัดกับกฎหมายอาญาสากล กระบวนการทางอาญาระหว่างประเทศนี้ไม่เป็นที่ค่อยรู้จักอย่างแพร่หลายนัก วันนี้ 24 มกราคม Today ได้พูดคุยกับเพทริก พงศธร ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านการรณรงค์ขององค์การ Fortify Rights ที่ทำงานกับโจทก์ทั้ง 16 คนในการยื่นคำร้องฟ้องนี้ เพทริก วันนี้ Fortify Rights และพลเมืองพม่า 16 ราย จากหลากหลายชาติพันธุ์ได้ยื่นฟ้องคดีอาญาจริงๆเรายื่นคำร้องไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่วันนี้เรามาแถลงว่าเราได้ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดแห่งสหพันธรัฐเยอรมนีขอร้องให้มีการเข้าไปสืบสวนสอบสวนว่า นายพลเมียนมาได้กระทำการอาชญากรรมร้ายแรง ไม่ว่าเป็นการฆาตกรรมข่มขืนกักขังหน่วงเหนี่ยวทรมานและอาชญากรรมในระดับนานาชาติอื่นๆภายใต้ประมวลกฎหมายอาญาของเยอรมนีเปิดช่องให้ใครก็ตาม ที่ทำผิดกฎหมายเหล่านี้จะต้องสามารถถูกฟ้องได้ ในกรณีของเรามีหลายกรณีที่ถือว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรงได้ ดังนั้นตามหลักการเขตอำนาจศาลสากล Universal Jurisdiction ที่ถือว่าไม่ว่าอาชญากรรมนั้นจะถูกกระทำที่ไหน ถ้าอาชญากรรมนั้นเป็นอาชญากรรมร้ายแรงส่งผลต่อมนุษยชาติ เจ้าหน้าที่เยอรมัน สามารถเปิดพิจารณาคดีได้โดยใช้หลักฐานตามที่เรามอบให้ ปกติคดีอาญาที่ถูกพิจารณาในศาลระหว่างประเทศ จะได้แก่คดีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อาชญากรรมสงคราม การกระทำผิดต่อมวลมนุษยชาติ ข้อหานี้ครอบคลุม การฆาตกรรมข่มขืนกักขัง หน่วงเหนี่ยวอุ้มหาย เอาคนมาเป็นทาส การค้าทาสทางเพศและทรมาน โดยมีการกระทำอย่างเป็นระบบและกว้างขวาง เมื่อเกิดอาชญากรรมเหล่านี้ขึ้น เรามักนึกถึงศาลอาญาระหว่างประเทศ International Criminal Court ที่จัดตั้งโดยสนธิสัญญาโรม เช่นนี้แล้วกรณีนี้ต่างจากศาลอาญาระหว่างประเทศอย่างไร เพทริกได้กล่าวว่าทั้งสององค์กรมีหลักการคล้ายกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือ สนธิสัญญาโรมที่รับรองศาลอาญาระหว่างประเทศ จะเปิดคดีต่อรัฐใดได้ รัฐนั้นต้องรับรอง หรือเกี่ยวข้องในทางใดทางหนึ่งกับสนธิสัญญาโรมเสียก่อน ตอนนี้เมียนมาไม่ได้ให้สัตยาบันสนธิสัญญาโรมที่จะเข้าร่วมศาลอาญาระหว่างประเทศ ดังนั้นกรณีที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงตามที่เราร้องไปเลยฟ้องในศาลอาญาระหว่างประเทศไม่ได้ เราก็เลือกใช้วิธีการนี้แทน หลังจากหาความหลากหลายทางเลือกมาดูกัน ก็ตัดสินใจว่าเยอรมนีนี่แหละที่เราจะยื่นคำร้อง เพราะเราเชื่อว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะแสวงหาความรับผิดชอบ จากการก่ออาชญากรรมที่เราได้กล่าวไป การฟ้องร้องนี้จะครอบคลุมนายพลกี่คน เพทริกกล่าวว่าผมยังบอกไม่ได้ว่าจะมีกี่คนที่ถูกระบุ ว่าเป็นผู้กระทำการนั้น แต่กล่าวได้ว่ามีจำนวนหนึ่ง และจะพันขึ้นไปถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพเมียนมา อย่างนี้บางคนก็จะถูกแบนจากสหภาพยุโรปอยู่แล้ว หากมีการฟ้องเกิดขึ้นหรือมีการตัดสินเกิดขึ้นยังจะส่งผลอะไรอีก ใช่ครับ หลายคนถูกแบนจากสหภาพยุโรปอยู่แล้ว เรายินดีกับการตัดสินใจนั้น แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการฟ้องคือ ข้อแรก มันจะเป็นการบันทึกว่าคนเหล่านี้ หรือกองกำลังที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของคนเหล่านี้ เคยก่อให้เกิดอาชญากรรมขึ้น ข้อ 2 สถานการณ์จะเปลี่ยนไปหรือไม่ ก็เป็นไปได้ว่าในวันหนึ่ง เราอาจเห็นคนในกองทัพเมียนมาต้องไปตอบคำถามเกี่ยวกับอาชญากรรมเหล่านี้ในศาลเยอรมนี เรื่องแบบนี้สำคัญมาก ผมอยากจะบอกว่าไม่เพียงแต่สำคัญแค่หาคนมารับผิดในภาพใหญ่ แต่มันสำคัญสำหรับโจทก์ 16 รายที่เราทำงานในคดีนี้ พวกเขาต้องการเห็นความยุติธรรม ต้องเห็นคนมารับผิดชอบ ต่ออาชญากรรมที่พวกเขาเป็นประจักษ์พยานหรือเป็นเหยื่อ นอกจากได้ความเป็นธรรมในแง่ความรู้สึกแล้ว ถ้าคดีนี้มีการพิจารณา และมีการตัดสินจะส่งผลอย่างเป็นรูปธรรม หรือต่อเวทีโลกอย่างไร เราหวังว่าเราจะได้รับความสนใจสร้างความตระหนักรู้ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมา ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานในยูเครน ความสนใจของทั้งโลกพุ่งไปหลายทาง แต่สิ่งที่เกิดในเมียนมาเป็นเรื่องใหญ่มากเหมือนกัน คนต้องย้ายที่อยู่เป็นล้าน คนหลายคนพันคนถูกฆ่า กว่าหมื่นคนถูกขังคุก ในเรื่องที่ไม่สามารถให้คำอธิบายได้ เราเลยคิดว่าสถานการณ์อย่างนี้เป็นสถานการณ์ที่โลกควรให้ความสนใจด้วยเหมือนกัน สาเหตุนี่แหละที่ทำให้เราร้องขอให้ฟ้องคดีนี้ นอกจากนั้น เราต้องการคนมารับผิด เราต้องการให้ผู้ก่ออาชญากรรม ได้รับผล สิ่งที่เขาทำมันหนักหนาสาหัสมาก ทั้งฆ่าข่มขืน ทารุณโหดร้าย เราและเหยื่อต้องการให้มีคนรับผิดชอบสิ่งนี้ หากอัยการสูงสุดรับคดีกระบวนการสอบสวนจะสามารถทำได้อย่างไร หากไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปสอบสวนในเมียนมา เราได้รวบรวมพยานหลักฐานให้อัยการเยอรมนีร่วมกับคำร้องแล้ว รวมตัวคำร้องหนากว่า 200 หน้า ภาคผนวกอีกกว่าพันหน้าให้อัยการได้ตรวจสอบ และวิเคราะห์ เรายังร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ และบุคคลเพื่อเป็นพยานต่อเจ้าหน้าที่พนักงานในเยอรมนีด้วย ดังนั้นเจ้าพนักงานในเยอรมนีมีทรัพยากรมากมายให้พิจารณา แน่นอนว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้อาจไปตรวจสอบในเมียนมาไม่ได้ แต่สถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปในอนาคต ที่ผ่านมามีการตัดสินภายใต้เขตขาอำนาจศาลสากลมาแล้ว หนึ่งในคดีที่เทียบเคียงได้คือกรณีซีเรียที่มีความขัดแย้ง เราเห็นผู้นำเผด็จการในแอฟริกาใต้ในอเมริกาใต้ต้องรับผิด ต่ออาชญากรรมที่เขาก่อในประเทศตัวเองมาแล้ว เรารู้ว่ากระบวนการนี้ใช้เวลานาน แต่หวังว่าวันหนึ่งจะบรรลุเป้าหมายที่จะหาคนรับผิดชอบผ่านกระบวนการนี้ จาก 16 รายที่เป็นโจทก์ร่วม กว่าครึ่งหนึ่งได้แก่ชาวโรฮิงญาที่เป็นผู้เสียหายจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และปฏิบัติการกวาดล้างชาวโรฮิงญา ในช่วงปี 2559 ถึง 60 ขณะที่เหลือได้แก่ผู้รอดชีวิตจากเหตุรุนแรงหลังการรัฐประหารในภูมิภาคอื่นๆมีชาติพันธุ์ทั้งพม่า ชิน กะเหรี่ยง มอญ คาเลนี ทั้งหมดนี้มาจากเบื้องหลังที่หลากหลายทั้งเกษตรกรนักศึกษานักวิชาการนักปกป้องสิทธิมนุษยชน นักธุรกิจอดีตผู้ใหญ่บ้านคนทำงานบ้าน ทั้งหมดเป็นผู้เสียหายเป็นประจักษ์พยานที่รู้เห็นต่ออาชญากรรมที่เกิดขึ้น หลายคนหลบหนีในต่างประเทศพำนับในประเทศต่างๆทั่วโลก ทั้งเมียนมาบังกลาเทศอินเดียมาเลเซียเยอรมนีสหรัฐอเมริกา การยื่นคำร้องฟ้องครั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือโดยสำนักงานกฎหมาย Covington Burling LLP ซึ่งมีสำนักงานในเยอรมนีรับเป็นผู้ว่าความให้ นี่เป็นรายละเอียดและถือว่าเป็นมิติใหม่ เป็นอีกหน้าหนึ่งที่บอกว่า ขอบเขตความยุติธรรมสากลสามารถสาดส่องเข้าไปได้ คดีนี้อาจจะเป็นต้นแบบอีกหนึ่งครั้งที่ทำให้ คดีความของประเทศไทยการฆ่าคนเสื้อแดง การฆ่ากลางเมือง การฆ่า ที่ตากใบและอีกหลากหลายกรณีอาจจะต้องเฟ้นหาผู้รับผิดชอบในที่สุด เรื่องราวเหล่านี้เราจะต้องติดตามดูต่อไปว่ามันจะคลี่คลายอย่างไร นี่อาจจะเป็นการนำทางให้ความยุติธรรมสาดส่องเข้ามาในประเทศไทยได้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับสถานการณ์สู้รบในสมรภูมิประจำวัน พงศกรรอดชมพูโพสต์ว่าการรบในยูเครน การระดมสรรพกำลังของรัสเซียเริ่มแล้วแต่การเคลื่อนไหวค่อนข้างช้าไม่คึกคักเหมือนรอบที่ผ่านมา รอบนี้รัสเซียประกาศไว้ 500,000 จากรอบที่แล้วทำได้ 320,000 นายเท่านั้น หากรัสเซียต้องการฝึกทหารให้ทำการรบได้ต้องใช้เวลา 3 เดือนไม่ใช่ 2 วัน แล้วโยนมาเหมือนรอบที่แล้วจำนวนครึ่งหนึ่งที่เป็นแบบนั้นแม้จะได้ผล เพราะยูเครนทำลายกำลังของรัสเซียไม่ทันวงเล็บฆ่าไม่ทันก็ตาม แต่ในระยะยาวจะทำการบุกได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนภาพที่วาดไว้อย่างยิ่งใหญ่ จะสิ้นเดือนมกราคมแล้วถ้าจะมีกำลังบุกในปลายเดือนมีนาคมควรระดมสรรพกำลังจนเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วแล้วจึงจะถูกต้อง ดังนั้นต้องติดตามกันต่อไป สำนักข่าวไทม์วิเคราะห์เหตุผลที่เยอรมนีไม่ยอมส่งรถถังหลักให้ยูเครนนั้น มาจากตัวของนายกโซลเอง เพราะพรรคการเมืองอื่นๆ โดยเฉพาะพรรคฝ่ายซ้ายอย่างพรรคกรีน ยังเห็นด้วยกับการช่วยยูเครน บางที นายกรัฐมนตรีของเยอรมันคงต้องการสภาพคุมเชิงไม่แพ้ไม่ชนะไปนานๆ เพื่อไม่ให้บริบททางด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจในยุโรปเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ที่เยอรมนีมีอิทธิพลอยู่ก็เป็นไปได้ ส่วนข้ออ้างเรื่องนิวเคลียร์นั้นน่าจะฟังไม่ขึ้น เพราะเห็นได้ชัดว่ารัสเซียหวั่นเกรงนาโต้อยู่มาก รถของทหารยานเกาะรถทหารราบแบนเล่ ถูกส่งถึงยูเครนแล้วพร้อมรถเก็บกู้วัตถุระเบิดเพื่อกุยทางในการรุกจำนวน 109 คัน รถทหารราบยานเกราะรุ่นนี้มีจรวด TOW คันละ 10 นัด เฉพาะแบรดเล่อย่างน้อย 50 คัน ก็พอสู้รถถังหลักของรัสเซียรุ่น T-72 ได้อย่างน้อย 1:3 หรือ 150 คัน รัสเซียระดมกำลังปรับปรุงรถถังรุ่น T-62M ให้เป็นรถถังหลักอีกจำนวน 800 คัน น่าจะเข้าประจำการในปีนี้ การรบในพื้นที่ที่บรักมุด รัสเซียไม่สามารถบุกได้ คงมีข่าวว่าอยู่ที่ชานเมืองบริเวณสวนสาธารณะ ยูเครนใช้โดรนและปืนใหญ่ระดมยิง อย่างไรก็ตาม รัสเซียที่บุกไปทางเหนืออย่างโซเลดา และทางด้านใต้ก็พยายามตีโอบเข้ามาใหม่อีกรอบ ที่ซาปอริเซียมีข่าวว่ามีการบุกใหญ่เมื่อวาน พบว่าไม่ได้มีกำลังมากขนาดนั้น บางส่วนลุกมาแล้วต้องถอยกลับ สาเหตุเป็นเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นการเส้นทางการบุกของยูเครนเมื่อมีรถถังและกระสุนพร้อมนั่นเอง ที่มอสโกมีการวางระบบป้องกันภัยทางอากาศครอบคลุมทั้งเมืองเพื่อป้องกันโดรนของยูเครนแล้ว สำหรับการสูญเสียประจำวันของกองทัพรัสเซียนั้น การสูญเสียประจำวันที่ 24 มกราคมมีทหารเสียชีวิต 690 นาย รถถัง 2 คัน ยานเกราะ 8 คัน รถขนส่ง 8 คัน ปืนใหญ่ 2 กระบอก โดรน 3 ลำ ระบบต่อสู้อากาศยาน 1 ระบบ เครื่องบิน 2 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 4 ลำ และนี่คือความคืบหน้าในสมรภูมิประจำวันครับ ประเด็นเรื่องราวของการส่งรถถัง M1A2 ของสหรัฐอเมริกาไปให้ยูเครนในที่สุดก็มีความชัดเจนว่าสหรัฐกำลังจะส่งรถถังนี้ไปให้ยูเครน ไทยอาริยสกุลโพสต์ว่าสหรัฐจะส่งรถถัง M1A2 จำนวน 30 คันไปให้ยูเครน มีการเปิดเผยว่าสหรัฐอาจส่งรถถัง M1A2 ไปให้ยูเครนเพื่อใช้การต่อสู้ในระยะยาว แม้ว่ารถถังนี้จะมีราคาแพงและการดูแลรักษาต้องฝึกอย่างมาก แต่สหรัฐจะส่งไปให้เพื่อทำลายเงื่อนไขของเยอรมนีที่ว่าจะพิจารณาส่งรถถัง Leopard 2 ไปให้ยูเครนก็ต่อเมื่อ อเมริกาได้ตัดสินใจส่งรถถังหลักไปให้ยูเครนเท่านั้น ซึ่งเมื่อวานนี้รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมันได้แถลงที่ทำการของนาโต้ว่า โดยแถลงพร้อมกับเลขาธิการนาโต้ เยอรมันอยู่ในกระบวนการตัดสินใจเรื่องการส่งรถถังหลักลีโอพาร์ 2 ไปให้ยูเครน ซึ่งต้องใช้เวลาพิจารณาอีกระยะหนึ่ง แต่แรงกดดันต่างๆคาดว่าเยอรมนีคงยอมส่งไปให้ ซึ่งปัจจุบันโปแลนด์ได้ประกาศแล้วว่าจะเป็นคนรวบรวมรถถังจากประเทศนาโต้ส่งไปให้ยูเครน ซึ่งคาดว่าในฤดูร้อนราวๆเดือนเมษายนนี้ รัสเซียจะทำการรุกใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้โปแลนด์เริ่มฝึกพลประจำรถถังให้ยูเครนแล้ว ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมันแถลงเมื่อวานนี้ก็ให้ความเห็นว่าสามารถทำได้เลย สรุปก็คือในที่สุดอเมริกาและยุโรปจะส่งรถถังชั้นนำของตนเองไปให้ยูเครนในที่สุด นอกจากนี้ยังมีข่าวว่า รัสเซียกำลังปรับปรุงรถถัง T-62 รุ่นสงครามเย็นอายุประมาณ 60 ปีวงเล็บจำนวน 800 คัน เพื่อนำเข้าสู่สงครามในช่วงฤดูร้อนนี้ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เห็นว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับ และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายคลิปนี้ไม่มีปู่แอดขอบ่นนะครับถ้าอยากรับฟังรับชมให้ชมคลิปก่อนหน้านี้หรือกดลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า เพื่อ
ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
ประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มัน
อยากจะมีชี
จะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
ที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย 112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดี กว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยาก ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ